กระบวนการ สิบเอ็ด การตั้งใจเป็นช่วงๆ เวลาที่ต้องใช้กระบวนการนี้ เวลาที่คุณอยากให้อิทธิพลของคุณมีบทบาทสำคัญในช่วงเวลาบางช่วงของวันเป็นการเฉพาะ เวลาที่คุณตระหนักได้ถึงแนวโน้มที่บางสิ่งบางอย่างจะไม่เป็นไปด้วยดีนัก และคุณอยากจะแน่ใจว่ามันเป็นไปในแบบที่คุณต้องการ เมื่อเวลาหรือเงินตราเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับคุณเป็นพิเศษ และคุณอยากจะใช้มันให้คุ้มค่าที่สุด ช่วงของพื้นอารมณ์ในขณะนี้ กระบวนการตั้งใจเป็นช่วงๆนี้จะมีคุณค่าสำหรับคุณมากที่สุด เมื่อพื้นอารมณ์ของคุณอยู่ตรงไหนสักแห่งระหว่าง สี่ การคาดหวังในแง่บวก ความเชื่อ กับ สิบเอ็ด ความท่วมท้นล้นมือ ถ้าคุณไม่แน่ใจว่าพื้นอารมณ์ในขณะนี้ของคุณคืออะไร ก็เปิดกลับไปดูบทที่ ยี่สิบสอง แล้วดูปราดปราดไปตามประเภททั้ง ยี่สิบสอง ประเภท ในมาตรวัดการชี้นำทางอารมณ์ การเริ่มต้นด้วยความคิดสดใหม่ที่ทรงพลังน้อยกว่า แล้วค่อยเพ่งความสนใจไปที่มัน จะทำให้มันขยายออกนั้นง่ายกว่าการพยายามเปลี่ยนความคิดอันทรงพลังที่ขยายใหญ่เรียบร้อยแล้ว พูดอีกอย่างก็คือมันง่ายกว่าที่คุณจะสร้างประสบการณ์ในอนาคตที่ได้รับการปรับปรุงขึ้นมา แทนที่จะเปลี่ยนแปลงประสบการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ ถ้าคุณพบกับสภาวะทางรูปธรรมที่ทำให้คุณสนใจ นั่นคือคุณกำลังส่งมันไปสู่ประสบการณ์ในอนาคตของคุณ ผ่านทางความสนใจที่คุณมีต่อสภาวะบางอย่างในขณะนั้น แต่การเพ่งความสนใจไปยังประสบการณ์ในอนาคตที่แตกต่างออกไปนั้น เท่ากับคุณไปกระตุ้นประสบการณ์ที่แตกต่างออกไปขึ้นมา และเมื่อคุณส่งประสบการณ์ที่เปลี่ยนแปลงนั้นไปสู่อนาคตของคุณแล้ว นั่นก็เท่ากับว่าคุณได้ทิ้งประสบการณ์ในปัจจุบันไว้เบื้องหลัง นั่นคือพลังของกระบวนการตั้งใจเป็นช่วงๆ มันเป็นกระบวนการที่คุณจะระบุถึงลักษณะทางการสั่นสะเทือนของช่วงเวลาที่คุณจะเคลื่อนเข้าไป เป็นวิธีในการแผ้วถางเส้นทางของการสั่นสะเทือนเอาไว้ล่วงหน้า หรืออะไรทำนองนั้น เพื่อให้เดินทางได้ง่ายขึ้น และน่าอภิรมย์ขึ้น เวลาที่อารมณ์ของคุณไม่ดี ซึ่งหมายความว่ามีความต้านทานอยู่มากในความถี่ในการสั่นสะเทือนของคุณ คุณมักจะส่งความคาดหมายทางการสั่นสะเทือนในแบบเดิมๆออกไปยังช่วงเวลาที่คุณกำลังเคลื่อนไปสู่ เนื่องจากคุณไม่สามารถเข้าถึงความคิดที่แตกต่างกันมากกับจุดที่คุณอยู่ในขณะปัจจุบันนั่นเอง ด้วยเหตุนี้เราจึงขอสนับสนุนให้ใช้การมุ่งหมายเป็นช่วงๆ ในตอนที่คุณรู้สึกดีอยู่แล้ว ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกแย่ก็ขอให้ลองใช้กระบวนการอื่น เพื่อปรับปรุงอารมณ์ในปัจจุบันของคุณ รวมทั้งจุดในการดึงดูดด้วยพอคุณรู้สึกดีขึ้นมาก็ค่อยกลับมาใช้กระบวนการตั้งใจเป็นช่วงๆ อันทรงพลังนี้ กระบวนการนี้จะช่วยให้คุณตั้งอกตั้งใจกับการเพ่งความสนใจไปยังความคิดของตัวเองมากขึ้น มันจะช่วยให้คุณตระหนักได้มากขึ้นว่าขณะนี้ความคิดของคุณอยู่ตรงไหน และช่วยให้คุณสามารถเลือกความคิดที่จะส่งออกไปได้อย่างตั้งใจมากขึ้น ไม่ช้าไม่นานคุณก็จะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติมาก ที่คุณจะหยุดสักอึดใจหนึ่งก่อนที่จะก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาใหม่แล้วส่งเจตจำนงหรือความคาดหวังของคุณออกไป คุณเข้าสู่ช่วงเวลาใหม่ทุกเมื่อที่ความมุ่งหมายของคุณเปลี่ยนแปลงไป ถ้าคุณกำลังล้างจานและโทรศัพท์ดังขึ้น คุณก็เข้าสู่ช่วงเวลาใหม่ พอคุณขึ้นรถ คุณก็เข้าสู่ช่วงเวลาใหม่ พอมีคนอีกคนนึงเข้ามาในห้อง คุณก็เข้าสู่ช่วงเวลาใหม่ ถ้าคุณยอมสละเวลามาเริ่มคิดในแบบที่คาดหวัง เสียตั้งแต่ก่อนที่คุณจะเข้าสู่ช่วงเวลาใหม่ คุณก็จะสามารถกำหนดลักษณะของช่วงนั้นได้อย่างเฉพาะเจาะจง มากกว่าการเดินเข้าสู่ช่วงเวลาใหม่ และเริ่มสังเกตสังกาในแบบที่เป็นอยู่แล้ว ตัวอย่างเช่น คุณกำลังทำอาหารเย็นอยู่และเพลิดเพลินกับจังหวะและความลื่นไหลที่ตัวเองสร้างขึ้นมา ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามกำหนด และคุณก็คาดหวังว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะออกมาดีอย่างไร้ที่ติ โทรศัพท์ดังขึ้น คุณเข้าสู่ช่วงใหม่ คุณตั้งใจว่าจะไม่รับโทรศัพท์ คุณตั้งใจไว้ว่าเครื่องตอบรับอัตโนมัติจะรับสายแทน และคุณก็ตั้งใจว่าจะโทรกลับไปทีหลัง เมื่อมีเวลา ฉะนั้นจังหวะและความลื่นไหลของการเตรียมอาหารเย็นของคุณจึงไม่ถูกรบกวน ช่วงเวลาของคุณเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อย แต่คุณก็รักษาสมดุลเอาไว้ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างจึงเป็นไปด้วยดี หรือไม่โทรศัพท์ก็ดังขึ้น คุณเข้าสู่ช่วงใหม่ คุณนึกขึ้นได้ว่ากำลังรอโทรศัพท์สายสำคัญอยู่ และคุณก็ไม่อยากจะพลาด คุณจึงตั้งความมุ่งหมายสำหรับช่วงนี้ว่าจะต้องมีประสิทธิภาพและกระชับ และก็ต้องรวบรวมข้อมูลมาอย่างรวดเร็วและสุภาพด้วย และเนื่องจากความลื่นไหลในแง่บวกของคุณมันดำเนินไปอยู่แล้ว ความคาดหมายในแง่บวกของคุณจึงเชื่อมกับมันได้อย่างเหมาะเจาะ พอเหมาะ คุณจึงเตรียมบทสนทนาไว้ตั้งแต่ก่อนรับสายเสียด้วยซ้ำ เพื่อให้คล้อยไปกับความมุ่งหมายที่ให้ความรู้สึกดีของคุณ จริงๆ แล้วคุณแผ้วถางทางให้กับประสบการณ์ในอนาคตของคุณไว้ล่วงหน้าอยู่เสมอ ทั้งที่ไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าตัวเองกำลังทำอย่างนั้น คุณส่งความคาดหมายของตัวเองเข้าไปในประสบการณ์ในอนาคตอย่างต่อเนื่อง และกระบวนการตั้งใจเป็นช่วงๆนี้จะช่วยให้คุณพิจารณาถึงสิ่งที่ตัวเองส่งออกไปอย่างมีสติรับรู้ ทั้งยังมอบอำนาจให้คุณได้ควบคุมช่วงเวลาในอนาคตของตัวเองอีกด้วย คุณสามารถแผ้วถางทางล่วงหน้าให้กับประสบการณ์ในอนาคตที่ใกล้มากๆ หรือจะเป็นประสบการณ์ในอนาคตที่ยาวไกลไปกว่านั้นก็ได้ และเมื่อคุณมีโอกาสที่จะได้เห็นว่าความคิดโดยเจตนาของคุณมีผลในแง่บวกต่อประสบการณ์ของคุณอย่างไรบ้าง คุณก็จะยิ่งอยากทำอย่างนี้มากกว่าเก่า แล้วก็เหมือนกระบวนการทุกกระบวนการนั่นแหละ คือยิ่งคุณนำมาใช้มากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งเชี่ยวชาญขึ้น สนุกกับมันมากขึ้น และได้ผลลัพธ์ที่ชะงักขึ้นเท่านั้น ถ้าช่วงเวลาใหม่ได้รวบรวมเอาบางอย่างที่คุณไม่เคยรื่นรมที่จะทำเข้าไปด้วย การมุ่งหมายเป็นช่วงๆ ก็ไม่ใช่กระบวนการที่ดีที่สุดที่จะนำมาใช้ แน่แหละกระบวนการนี้ย่อมดีกว่าการไม่ได้ตั้งความมุ่งหมายไว้ อย่างตั้งใจอยู่แล้ว แต่เมื่อคุณมีโอกาส การนำกระบวนการที่แกร่งกว่านี้มาใช้ กระบวนการ สิบสามถึงยี่สิบสอง จะมีคุณประโยชน์กับงานนี้ทีเดียว ตัวอย่างเช่น คุณกำลังจะไปเยี่ยมแม่สามี ซึ่งคุณเชื่อว่าไม่ค่อยชอบหน้าคุณเลย หรือคุณกำลังจะไปทำงานในออฟฟิศสำหรับคนสองคน โดยต้องอยู่ร่วมกับคนที่ทำให้คุณรำคาญในหลายๆทาง เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มมีความมุ่งหมายว่าอยากจะรู้สึกอย่างไร และอยากให้ช่วงเวลานั้นคลี่คลายออกมาในลักษณะไหน มันจะเป็นผลดีทีเดียว ถ้าคุณจะไม่ทำกระบวนการนี้ต่อไป เมื่อพบว่าตัวเองกำลังดิ้นรนเพื่อให้ได้รับสถานการณ์ในแง่บวก จงเปลี่ยนเรื่องในใจซะ นึกถึงอะไรที่น่าอภิรมย์ แล้วหันไปใช้กระบวนการอื่นแทน อับราฮัมเล่าเรื่องการตั้งใจเป็นช่วงๆ ให้เราฟังมากกว่านี้หน่อยสิ คุณอยู่ในช่วงเวลาที่แสนวิเศษในทางรูปธรรม คุณอยู่ในสังคมที่มีเทคโนโลยีระดับสูง ที่คุณสามารถเข้าถึงตัวกระตุ้นความคิดที่มาจากทุกหนทุกแห่งในโลก คุณได้ประโยชน์จากสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ เนื่องจากมันมอบโอกาสในการเจริญก้าวหน้าอย่างมากให้กับคุณ แต่คุณก็ต้องพบกับข้อเสียจากการกระตุ้นความคิดด้วย และข้อเสียนั้นก็ก้าวเข้ามาอยู่ในรูปของความสับสน เพราะขณะที่ความสามารถของคุณในการเพ่งความสนใจไปยังเรื่องที่แคบขึ้น ได้นำความชัดเจนมาให้ ความสามารถในการเพ่งความสนใจไปยังเรื่องหลายเรื่องในเวลาเดียวกัน กลับจะนำความสับสนมาให้กับคุณด้วย คุณคือตัวตนที่เปิดกว้าง กระบวนการทางความคิดของคุณนั้นรวดเร็วมาก และในขณะที่คุณพิจารณาเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่ คุณก็มีความสามารถที่จะนำความคมชัดในเรื่องนั้นเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ โดยอาศัยพลังของกฎแห่งการดึงดูด จนกระทั่งคุณสามารถบรรลุความสำเร็จในสิ่งใดก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องนั้นได้ แต่เนื่องจากสิ่งกระตุ้นความคิดนั้นหาได้ง่ายและดาษดื่น จึงมีพวกคุณอยู่น้อยมากที่สามารถเพ่งความสนใจไปยังเรื่องใดเรื่องหนึ่งไว้ได้นานพอที่จะพามันเดินหน้าไปได้ไกลมากๆ พวกคุณส่วนใหญ่นั้นถูกทำให้ไขว้เขวโดยความคิดที่มีอยู่มากเสียจนคุณไม่มีโอกาสจะพัฒนาความคิดใดความคิดหนึ่งไปสู่ระดับที่ยิ่งใหญ่ได้ นี่คือกุญแจที่นำไปสู่การสร้างอย่างจงใจของคุณ จุดประสงค์ของกระบวนการมุ่งหมายเป็นช่วงๆนี้ก็คือ เพื่อระบุอย่างชัดเจนว่าคุณต้องการอะไร คุณจะได้เริ่มเดินหน้าไปสู่การดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการเข้ามาอย่างจงใจ นี่คือกุญแจที่นำไปสู่การสร้างอย่างมีเจตนาของคุณ จงมองว่าคุณเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดความรู้สึกของคุณในชั่วขณะใดๆเข้ามาสู่ตัวเอง เวลาที่คุณรู้สึกชัดเจนและมีอำนาจควบคุม คุณจะดึงดูดสภาวะแวดล้อมที่มีความชัดเจนเข้ามา เวลาที่คุณมีความสุข คุณก็จะดึงดูดสภาวะแวดล้อมที่เป็นสุขเข้ามา เวลาที่คุณรู้สึกแข็งแรง คุณก็จะดึงดูดสภาวะแวดล้อมของการมีสุขภาพดีเข้ามา เวลาที่คุณรู้สึกถึงความมั่งคั่ง คุณก็จะดึงดูดสภาวะแวดล้อมที่เป็นความมั่งคั่งเข้ามา เวลาที่คุณรู้สึกว่าเป็นที่รัก คุณก็จะดึงดูดสภาวะแวดล้อมของความรักเข้ามา ความรู้สึกของคุณก็คือจุดในการดึงดูดดีๆนี่เอง ฉะนั้นคุณค่าของกระบวนการตั้งใจเป็นช่วงๆก็คือ เพื่อกระตุ้นคุณให้หยุดหลายๆครั้งในระหว่างวันเพื่อพูดว่านี่คือสิ่งที่ฉันต้องการจากช่วงเวลานี้ของประสบการณ์ในชีวิตของฉัน ฉันต้องการและคาดหวังให้มันเป็นเช่นนี้ และขณะที่คุณกล่าวถ้อยคำอันทรงพลังเหล่านี้ออกมา คุณก็จะกลายเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าตัวกลั่นกรองที่ช่างเลือก คุณจะดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการเข้ามาสู่ประสบการณ์ของคุณ อย่างไรก็ตามเหตุผลที่ว่าทำไมการใช้ช่วงเวลาจึงได้ให้ผลดีนัก นั่นเป็นเพราะว่าถึงแม้จะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณอยากจะพิจารณา เมื่อคุณพยายามพิจารณาสิ่งเหล่านั้นในเวลาเดียวกัน คุณก็จะรู้สึกว่ามันท่วมท้นล้นหัวและสับสน คุณประโยชน์ของความมุ่งหมายของคุณในแต่ละช่วงเวลาก็คือ คุณไม่ต้องพยายามขบคิดกับเรื่องต่างๆมากมายเกินไปในช่วงขณะใดๆ คุณแค่ถามตัวเองว่าตอนนี้ฉันต้องการอะไรก็พอ ถ้าคุณต้องการหลายสิ่งหลายอย่างในเวลาเดียวกัน มันก็จะยิ่งทำให้สับสนขึ้นไปกว่าเก่า แต่เวลาที่คุณแค่โฟกัสไปยังสิ่งที่คุณต้องการในช่วงขณะนั้นๆ เป็นการเฉพาะเจาะจง คุณก็จะนำความชัดเจนและพลังมาสู่สิ่งที่คุณสร้าง และด้วยเหตุนั้น มันจึงรวมถึงความเร็วด้วย และนั่นก็คือจุดประสงค์ของการมุ่งหมายเป็นช่วงๆ เพื่อหยุดคิดในขณะที่คุณก้าวสู่ช่วงใหม่ และเพื่อระบุว่าสิ่งที่คุณต้องการที่สุดคืออะไร คุณจะได้ให้ความสนใจกับมันได้ ซึ่งจะเป็นการดึงดูดพลังมาสู่มันด้วย พวกคุณบางคนก็เพ่งความสนใจในบางช่วงเวลาของประสบการณ์ในวันนั้นๆ แต่มีอยู่น้อยมากที่จะเพ่งความสนใจเป็นส่วนใหญ่ของวัน ดังนั้นการระบุถึงช่วงเวลาต่างๆ และความมุ่งหมายที่จะระบุว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในช่วงเวลาเหล่านั้น จะทำให้คุณอยู่ในสภาวะของการดึงดูดหรือผู้สร้างอย่างจงใจที่เหมือนแม่เหล็กในแต่ละช่วงเวลาไปตลอดวันเลยทีเดียว ไม่ใช่แค่คุณจะพบว่าตัวเองมีประสิทธิภาพมากขึ้นเท่านั้นนะ แต่คุณยังจะพบว่าตัวเองมีความสุขขึ้นอีกด้วย เนื่องจากขณะที่คุณตั้งเป้าหมายไว้อย่างจงใจแล้วเปิดรับและรับสิ่งนั้นๆมา คุณจะพบกับความอิ่มอกอิ่มใจอย่างใหญ่หลวง คุณคือตัวตนที่แสวงหาความเจริญก้าวหน้า เวลาที่คุณก้าวไปข้างหน้า คุณจะมีความสุขอย่างที่สุด ในขณะที่เวลาที่คุณรู้สึกว่าตัวเองหยุดนิ่ง คุณจะไม่รู้สึกว่ามีความสุขอย่างที่สุด ตัวอย่างของวันที่มีการตั้งใจเป็นช่วงๆ เราอยากจะแนะนำคุณผ่านทางตัวอย่างของวันที่คุณอาจจะตั้งความมุ่งหมายไว้อย่างจงใจ ในขณะที่ตระหนักได้ว่าตัวเองกำลังเคลื่อนเข้าสู่ช่วงเวลาใหม่ สมมติว่าคุณตัดสินใจที่จะนำกระบวนการนี้มาใช้ก่อนจะเข้านอน เมื่อสิ้นสุดวัน และคุณก็รู้ว่าการเข้าสู่สภาวะหลับจะเป็นช่วงเวลาใหม่ของประสบการณ์ในชีวิต ฉะนั้นขณะที่คุณนอนอยู่ตรงนั้น หนุนหมอนอยู่ และพร้อมจะหลับไปคุณจึงตั้งเจตจำนงไว้ว่าจะนอนหลับพักผ่อนให้เต็มที่ ตั้งเจตจำนงไว้ว่าจะเติมพลังให้กับกลไกทางกายของคุณให้สดชื่นขึ้นมาอีกครั้ง แล้วจินตนาการว่าตัวเองตื่นขึ้นมาในเช้าวันรุ่งขึ้นด้วยความรู้สึกที่สดชื่นแจ่มใส เมื่อคุณลืมตาขึ้นมาในตอนเช้า คุณก็ตระหนักว่าตัวเองก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาใหม่ของประสบการณ์ในชีวิต และตระหนักว่าเวลาจากตอนนี้ที่คุณยังอยู่บนเตียง ไปจนถึงเวลาในตอนที่คุณย้ายตัวออกจากเตียงนั้นคือช่วงเวลาหนึ่ง จงตั้งความมุ่งหมายสำหรับช่วงเวลานั้นไว้ว่า ขณะที่ฉันนอนอยู่บนนี้ ฉันตั้งใจว่าจะมีภาพที่ชัดเจนของวันนี้ ฉันตั้งใจที่จะเบิกบานและตื่นเต้นกับวันนี้ และในขณะที่คุณนอนอยู่ตรงนั้น คุณจะเริ่มรู้สึกถึงความสดชื่นและความเบิกบานอย่างมากของวันใหม่นี้ ขณะที่คุณลุกออกจากเตียง คุณก็เข้าสู่ช่วงเวลาใหม่ของประสบการณ์ในชีวิตนี่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเตรียมตัวสำหรับวันนั้น และฉะนั้นขณะที่คุณแปรงฟันหรืออาบน้ำหรือทำอะไรก็ตามที่คุณมักจะทำในช่วงเวลานี้ ก็จงให้ความมุ่งหมายของคุณ ได้เป็นไปเพื่อให้คุณเตรียมตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้คุณเพลิดเพลินกับมัน เพื่อให้มันเป็นช่วงเวลาอันผาสุกของการเตรียมเนื้อเตรียมตัวสำหรับวันนี้ ขณะที่คุณเตรียมอาหารเช้าก็จงปล่อยให้ความมุ่งหมายของคุณได้เป็นไปเพื่อให้คุณเตรียมอาหารเช้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเพื่อให้คุณได้เลือกว่าอะไรที่ให้ความสมดุลในการบำรุงกลไกทางกายภาพของคุณมากที่สุดในขณะนั้น จงให้ความมุ่งหมายของคุณได้เป็นไปเพื่อให้คุณได้เติมพลัง หรือสร้างความกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาด้วยอาหารเช้า และเพื่อให้คุณเอร็ดอร่อยไปกับมัน และในขณะที่คุณตั้งจุดมุ่งหมายนี้ คุณก็จะสังเกตได้ว่าตอนที่คุณกินอาหารเช้า คุณจะรู้สึกกระชุ่มกระชวยขึ้น มีพลังมากขึ้น และสดชื่นขึ้น แล้วคุณก็จะอร่อยกับอาหารนั้นมากกว่าการที่คุณไม่ตั้งเจตจำนงไว้ที่จะทำเช่นนั้น ขณะที่โทรศัพท์ดังขึ้น ก็จงตระหนักว่าคุณกำลังจะก้าวสู่ช่วงเวลาใหม่ และในขณะที่คุณรับสายระบุว่าคุณคือใคร และตั้งความมุ่งหมายไว้อย่างชัดเจนก่อนที่จะเริ่มพูดคุย ขณะที่คุณขึ้นรถ หรือขณะที่คุณเดินทางไปทำงาน หรือที่ใดก็ตามที่คุณกำลังจะไป ก็จงให้ความมุ่งหมายของคุณ เป็นไปเพื่อให้คุณเดินทางจากสถานที่หนึ่งไปยังอีกสถานที่หนึ่งอย่างปลอดภัย เพื่อให้คุณรู้สึกกระปรี้กระเปร่า และมีความสุขขณะที่เคลื่อนไปข้างหน้า เพื่อให้คุณรับรู้ว่าคนขับรถคนอื่นตั้งใจหรือไม่ตั้งใจที่จะทำอะไร คุณจะได้เคลื่อนผ่านการจราจรไปอย่างราบรื่นปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ พอออกจากรถคุณก็ก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาใหม่อีกช่วงหนึ่ง ดังนั้นจงหยุดสักนิดและจินตนาการว่าตัวเองเดินทางจากจุดที่ยืนอยู่ไปยังอีกจุดที่ตั้งใจจะไป เห็นว่าตัวเองรู้สึกดีในขณะที่เดิน ตั้งใจว่าจะเคลื่อนจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งอย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย ตั้งใจว่าจะรู้สึกถึงการมีกำลังวังชาของกลไกในร่างกาย ตั้งใจที่จะรู้สึกถึงความชัดเจนของกลไกทางความคิด และตั้งวิสัยทัศน์หรือความมุ่งหมายไว้สำหรับช่วงเวลาถัดไปที่คุณกำลังจะก้าวเข้าไป จินตนาการว่าคุณทักทายเลขานุการ ลูกจ้างหรือนายจ้าง จินตนาการว่าคุณมองตัวเองเป็นคนที่ทำให้ผู้อื่นเบิกบาน โดยเตรียมรอยยิ้มเอาไว้และตระหนักว่าทุกคนที่คุณพบไม่ได้จงใจตั้งความมุ่งหมายของตัวเองเอาไว้หมด แต่คุณก็รู้จากความตั้งใจอย่างจงใจของคุณนั้น คุณมีอำนาจควบคุมประสบการณ์ในชีวิตของคุณเอง และคุณจะไม่รวนเรไปกับความสับสน ความตั้งใจ หรืออิทธิพลของพวกเขา แน่นอนว่าช่วงเวลาของคุณไม่ได้มีแค่แบบที่เราเสนอมาให้ แล้วมันก็ไม่เหมือนกันทุกวันด้วย ตอนแรกคุณจะพบว่าคุณยังระบุถึงช่วงเวลาต่างๆ ได้ไม่เร็วอย่างที่คุณจะเป็น หลังจากที่ทำอย่างนี้ไปได้สักพัก สำหรับบางคน คุณอาจจะพบว่าการที่พวกเขาพกสมุดโน้ตเล่มเล็กๆ และหยุดในทางรูปธรรมเพื่อระบุถึงช่วงเวลาใดๆนั้นจะมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลมากกว่า โดยเขียนรายการของความตั้งใจของตัวเองลงไปในสมุดโน้ต เนื่องจากขณะที่เขียน คุณจะพบว่าตัวเองอยู่ในจุดที่มีความชัดเจนมากที่สุด และอยู่ที่จุดในการเพ่งความสนใจที่แข็งแกร่งที่สุด ฉะนั้นในตอนแรกของการตั้งใจเป็นช่วงๆอย่างจงใจนี้ คุณจึงอาจจะพกสมุดโน้ตเป็นสมบัติที่ล้ำค่าอย่างยิ่ง ขณะที่คุณเคลื่อนผ่านวันแบบนั้น คุณจะรู้สึกว่าพลังและแรงผลักดันของความตั้งใจของคุณกำลังก่อตัวขึ้น คุณจะพบว่าตัวเองรู้สึกรุ่งเรืองและมีชัยตลอดกาล คุณจะรู้สึกราวกับว่าไม่มีอะไรที่คุณเป็นทำหรือมีไม่ได้ ในเมื่อคุณเห็นว่าตัวเองมีอำนาจควบคุมในการสร้างประสบการณ์ในชีวิตของตัวเองอยู่แล้ว ครั้งแล้วครั้งเล่าเช่นนี้